สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่อง เทคนิคง่ายๆสไตล์น้องเลนะครับ วันนี้ก็ มีเทคนิคมาแบ่งปันกันอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่ ถ่ายภาพหลังขาวและทำภาพหลังขาวด้วยมือถือนะครับ ที่ยังไม่มีกล้องนะครับ เวลาทำภาพหลังขาว เวลาเราเอาไปทำใน snapseed เนี่ย หลายๆคนสงสัยกันว่า เอาไปทำแล้วส่งไม่ผ่านนะครับ มันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ เวลาเอาไปทำภาพหลังขาวใน snapseed เนี่ยนะครับ เวลาเราไปเพิ่มแสงเฉพาะจุดแล้ว เราทำไป ให้เป็นภาพหลังขาว ภาพมันจะเกิดการแตกหรือว่าเวลาส่งไปเนี่ยมันจะมี noise นะครับ หรือภาพแตกนั่นเองนะครับ วิธีการที่จะส่งผ่านนั้นเขาทำกันยังไง ไปดูกันเลยครับ พอเราเข้ามาที่ snapseed เราก็ไปดึงภาพถ่ายเรามานะครับ เช่นภาพนี้นะครับ ที่ผมจะมาทำให้ดูนะครับ วันนี้ เป็นเทคนิคง่ายๆครับสำหรับใครที่สงสัยว่า มาทำใน snapseed แล้ว มันไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเทคนิคเขาทำกันยังไงนะครับ แล้วก็ไปที่เครื่องมือครับ ปรับเฉพาะส่วนนะครับ แล้วก็มาจิ้มที่ ภาพถ่ายนะครับ ที่เราจะทำให้เป็นพื้นหลังขาว จิ้มที่พื้นหลังนั่นเองนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับ แบบนี้ แล้วก็แตะที่เครื่องหมายบวกข้างล่าง จิ้มที่ขอบมุม อ่าแบบนี้นะครับ เอาตรงกลางหน่อย คลิปนี้ก็ตามความชอบเราเลยแล้วกันนะครับ ว่าเราชอบแบบไหน แบบไหนพอดี อ่ะแบบนี้นะครับ แล้วกดติ๊กถูกข้างล่างครับ ทีนี้มันจะมีเงา แบบว่าเป็นเงาฝุ่นนะครับ แบบนี้นะ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ เราจะไปใช้เพิ่มแสงเฉพาะจุด ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าถ้าเราใช้อีกเนี่ย มันจะทำให้ภาพแตกนะครับ มาที่ เครื่องมืออีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็มาที่คำว่าแปลงนะครับ แล้วก็มาที่ การรับแสงนะครับตัวนี้ ปึ๊บนี่ กดเพิ่มขึ้นนะครับให้สุดเลยนะครับ ซูมเข้าไป ใช้นิ้วเกี่ยครับ เพื่อลบ เงาที่เป็นฝุ่น ทำไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆทำสำหรับใครที่ยังไม่ถนัด นี่ผมทำมานานแล้วนะครับ ก็อาจจะ ทำเร็วหน่อย สำหรับใครที่ทำภาพ สายมือถือนะครับ ถือว่าเป็น เทคนิค ไม่ยากอะไรมากมายนะครับ วันนี้จะมาไขข้อสงสัยกัน ว่าทำไม เวลาทำลังขาวแล้วส่งไม่ผ่านนะครับ เวลามันโดนตัวแบบอันนี้ก็ไปลบ ลดแสงลงที่มายังมาที่ยางลบนะครับ นี่ แล้วก็เพิ่มขึ้นอีก ใช้นิ้วเกี่ยลบไป เรื่อยๆ อ่ะเรียบร้อยนะครับ พอเสร็จกดติ๊กถูกข้างล่างครับปุ๊บ เวลาส่งเนี่ยอาจจะส่งไม่ผ่านนะครับ วันนี้ เราจะมาไขข้อสงสัยกันครับ มาที่เครื่องมืออีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็มาที่ รายละเอียดนะครับ เนี่ยตัวนี้สำคัญเลยครับเวลาทำหลังขาวเสร็จก็ต้องมาทำตรงนี้เวลาส่ง จะได้ผ่านนะครับ จะได้ไม่เจอข้อหาน้อยหรือว่าภาพแตกอะไรต่างๆที่ Shutterstock เขา ปัดตกมานะครับถ้าทำแบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะรับประกันได้เลยว่าผ่านแน่นอนนะครับ เนี่ยรายละเอียดตรงนี้นะครับที่เป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยตัวนี้นะครับ เค้าโครง อันนี้ก็ เอาขึ้นมาสักนิดนึงแล้วกันครับสักสอง นี่ความคมชัดตรงนี้สำคัญนะครับ อย่าไปเอาขึ้นเยอะนะครับแต่ว่าเราก็เอาขึ้นสักประมาณตามความเหมาะสมของแต่ละภาพนะครับ เพราะว่าในแต่ละภาพก็ไม่เหมือนกัน และภาพที่ทำให้ดูในตอนนี้ก็ไม่มีสูตรอะไรที่ตายตัวนะครับ แสงอะไรต่างๆเวลาเราถ่ายแต่ละภาพมันอาจจะมาแบบไม่เหมือนกันนะครับ ก็เอาขึ้น ตามความเหมาะสมของแต่ละภาพ ถ้าเอาขึ้นเยอะนะครับ ภาพมันก็จะดูแบบว่า ทึบๆสีมันจะดูแบบผิดธรรมชาติไปนิดนึงเพราะว่าความคมชัดมันเยอะนะครับ อ่ะ เนี่ยนะครับ จะเอาขึ้นสักประมาณ ภาพนี้น่าจะสิบก็น่าจะพอแล้วนะฮะ อ่าประมาณนี้นะครับ เนี่ย พอได้แล้วก็กดติ๊กถูกนะครับ ไม่มีอะไรยากครับสำหรับเทคนิคนี้ พอเราปรับความคมชัดเสร็จแล้ว เราก็ กดที่ส่งออกแล้วก็บันทึกนะครับ อ่าเสร็จสิ้นนะครับ ถือว่าได้ภาพที่คมชัดมาเรียบร้อย นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเทคนิคการทำภาพหลังขาว ในมือถือด้วย snapseed นะครับ แอปเดียวจบนะครับสำหรับวันนี้ไม่ต้องทำหลายแอปนะครับ ถ้าใครทำตามคลิปที่ผมบอกในตอนนี้เนี่ยรับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผ่านแน่นอนครับ และไม่มีปัญหาที่จะปัดตกจาก Shutterstock นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรหรืออยากจะถามอะไร หรืออยากจะให้แบ่งปัน เทคนิคอะไร สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ